โอเคครับผมกราบสวัสดีทุกท่านนะผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel THE KRIT STORY เช่นเคยนะครับผมก็ยังอยู่กันในเกม Crystal Legends ในช่วงรีวิวฮีโร่นะครับผมรีวิวฮีโร่เดินทางมาจนถึงตัวอ่าอย่างราเรเซอร์นะผมเรเซอร์หรือว่าถ้าเด็กดอทก็ถ้าเด็กดอทสมัยร้านเกมเราจะเรียกว่าอะไรลาซอใช่ไหมเออลาซอหรือเลเซอร์นั่นเองนะครับผมแต่ว่าในเกมนี้ใช้ชื่อว่า Electric Soul นะผม Electric Soul นะเป็นฮีโร่ระดับ สาม ดาวสาย เอ จี ไอ นะครับผมสาย เอ จี ไอ เนาะเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเราไปดูที่ stat detail เลยแล้วกันนะฮะส่วนเดี๋ยวมาวิเคราะห์อีกทีช่วงช่วงท้ายคลิปแล้วกันนะว่าตัวนี้ดียังไงหรือไม่ดียังไงอะไรเงี้ยแต่ spoil ไว้ก่อนได้เลยว่าตัวนี้ถือว่าดีตัวหนึ่งเลยนะ ถ้าใครเปิดมาได้ก็แนะนำให้ปั้นจริงๆ ดูที่ detail นะฮะผมเป็นฮีโร่เอ่อสาย เอ จี ไอ นะผมหรือว่า เอ จี ระดับ สาม ดาวเนาะเป็นนักสู้แถวหน้านะผมเป็นตัว fighter frontline นะผมอยู่แถวหน้า เป็นตัวตีไกลนะ แต่ว่าแบบมันอยู่ frontline อะตลกมากเลยนะครับผม แล้วก็มันบอกว่าจะใช้ทักษะของ Elect Electro Blade นะเพื่อขโมยพลังโจมตีของศัตรู แล้วก็จะแข็งแกร่งขึ้นได้เรื่อยๆนะผมยิ่งอยู่บนสนามรบนานขึ้นก็จะยิ่งเก่งนั่นเองนะครับผมยิ่งอยู่นานยิ่งเก่งคำพูดของเขาเขาบอกว่าใครจะกล้าอ้างว่าฉันเหมือนผีสุนทรียศาสตร์ของฉันนั่นแตะต้องไม่ได้เออผมก็นะใช้ Google แปลก็อย่างเงี้ยนะครับผมโอเคส่วน stat ทั่วไปนะอย่างเช่นการเติบโตของ strength นะครับผมค่า strength เพิ่ม แปดจุดสี่ นะ แปดจุดสี่ ต่อเลเวลนะครับผมแล้วก็ค่า int อยู่ที่ ห้าจุดหนึ่ง ต่อเวลนะส่วน เอ จี ไอ เจ็ดจุดห้า มันเป็นฮีโร่สาย เอ จี ไอ ก็จริงนะแต่ว่าการเติบโตของค่า strength จะเยอะกว่า เพราะฉะนั้นค่า strength ก็จะเลยเออมันก็เลยเยอะนะครับผมแล้วมันจะทำให้มันถึกเนาะ strength รวมอยู่ที่ หนึ่งพันสี่ร้อย นะครับผมส่วน เอ จี ไอ เอ้ยส่วน int อยู่ที่ แปดร้อย นะครับผมส่วน เอ จี ไอ อยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันสองร้อย เนาะซึ่งน้อยกว่า strength นั่นแหละอืมเป็นสาย เอ จี ไอ ที่ strength เยอะนะครับผมตัวนี้ Max เอช พี ก็เลยเยอะตามไปด้วยนะผมเลือดอยู่ที่ประมาณ สามหมื่นสามพัน นะแต่ถามว่าเทียบกับตัวที่เป็นสาย strength ด้วยกันที่เป็นแถวหน้าอะไรเงี้ยมันก็ไม่ได้ถึกเท่านะ แต่ก็พูดถึงสาย เอ จี ไอ ด้วยกันมันค่อนข้างจะถึกเลือด สามหมื่นสามพัน นะครับผมส่วน damage กายภาพอยู่ที่ สอง สองพันห้าร้อย นะไม่เยอะไม่ได้เยอะเท่าไหร่นะผมแต่ว่า damage มันแรงนะแรงจากการดูดพลังโจมตีของฝั่งตรงข้ามนั่นแหละนะครับผมอย่างที่มันบอกเลยตัวคอนเซปต์ฮีโร่นะโจมตีกายภาพ สองพันห้าร้อย โจมตีเวทอยู่ที่ประมาณ สองพัน เนาะแล้วก็ ต้านทานกายภาพอยู่ที่ สี่ร้อยแปดสิบ นะผมค่อนข้างจะโอเคใช้ได้นะไม่ได้น้อยนะครับผมใช้ได้เลย แล้วก็ต้านทานเวทมนต์ค่อนข้างสูงเลยนะครับผม ห้าร้อยสามสิบ นะ ห้าร้อยสามสิบ โดยประมาณแบบเพราะว่าด้วยตัวแบบ stat แล้วก็ของที่ใส่รวมถึง skill ติดตัวของมันเนี่ยเห็นปะจริงๆเดิมๆมันมีแค่หนึ่งร้อยเก้าสิบนะแต่มันบวกเพิ่มอีกสามร้อยสี่สิบสี่เนี่ยเห็นปะคือ base เดิมๆมันแค่หนึ่งร้อยเก้าสิบซึ่งมันน้อยมากๆเลยนะครับผมแต่ว่ากลายเป็นว่ามันมีค่าต้านเวทที่เยอะขึ้นมากๆจาก skill ของมันนะเดี๋ยวค่อยไปว่ากัน ก็มีคิกายภาพอยู่ที่ แปดร้อย นะฮะคิเวท สิบ หน่วยเอ่อ H ไม่ใช่ดิ เอช พี Regen อยู่ที่ สามพั พันห้าร้อย Energy Regen สี่สิบห้า หน่วย แล้วก็หลบหลีกกายภาพอยู่ที่ประมาณ หกสิบ นะครับผมเจาะเกราะกายภาพ ยี่สิบเจ็ด หน่วย Level Life Steal อยู่ที่ สี่สิบ แล้วก็มีความแม่นยำกายภาพ ยี่สิบ หน่วย เอช พี Regen แล้วก็ Life Steal อยู่ที่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะเนี่ย แล้วก็ Dot Resist อยู่ที่ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งเยอะอยู่นะครับผม เยอะมากนะ ต้านทานขี้ขี้เวทอยู่ที่ สามสิบ หน่วยนะครับผม ตัวนี้คือถึกเวทมากนะ เวลาโดน damage เวทมาหลายๆช็อตอะไรเงี้ย คือมันแทบจะไม่ค่อยเข้าอ่ะ เออถามว่าไม่เข้าไหมมันก็ไม่ใช่ไม่ไม่ขนาดนั้น แต่ว่ามันถึกมากนะผม คือลดทอน damage เวทได้เยอะมากจริงๆ ตัวนี้นะ ทีนี้เดี๋ยวเราไปดูที่ skill ของเขาเลยแล้วกันนะผม skill แรกนะ skill ที่หนึ่ง Plasma Field นะ หรือว่าเป็น skill ultimate ของตัวเลเซอร์นะฮะ เลเซอร์ลาซอ skill นี้จะเป็นการโยนลูกสายฟ้าสร้างความเสียหายแบบกายภาพนะผม เป็นเป็นความเสียหายกายภาพนะ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสามสิบเจ็ดจุดห้า หน่วย บวกกับอีก หนึ่งจุดหนึ่ง ของ damage กายภาพนะฮะ ให้แก่ศัตรูที่อยู่ใกล้เคียงในระยะไกล สองฮิตนะ มันมันมันค่อนข้างกว้างนะ มันจะแบบปล่อยสายฟ้าไปแบบวูบวาบอะเป็นแบบเป็นวงวงอะเนี่ยเนี่ยเห็นปะวุมวุมเห็นปะขออีกทีได้ปะไอพี่ๆน้องๆเขาได้ดูหน่อยนี่ตีธรรมดาใช่ไหมขอดูแอนิเมชันอะเขาจะได้เห็นนี่นี่นี่ วาบวาบคือโดน damage สองรอบนะครับผมโดน damage สองรอบแล้วโดน damage รอบละพันเท่าไหร่นะพันเอ็ดใช่ปะเออสองรอบก็สองพันกว่านะครับผมเป็น damage กายภาพนะฮะแล้วก็ถ้าเกิดว่าปลดล็อกขั้นที่หนึ่งจะเพิ่ม damage ตัวคูณนะจาก หนึ่งจุดหนึ่ง เป็น หนึ่งจุดสอง เนาะของ damage กายภาพปลดล็อกขั้นที่สองก็จะเป็น หนึ่งจุดสาม ของกายภาพ แล้วก็ปลดล็อกขั้นที่สี่ก็จะเป็น หนึ่งจุดสี่ ของ damage กายภาพนะครับผมประมาณนี้ไม่มีอะไรเลย detail มีแค่นี้ทำ damage pure ๆเลยส่วน skill ต่อไป skill ที่สองนะเป็น skill ของกรอบกรอบเขียวเนาะกรอบเขียว Elect อ่า Electro Storm นะครับผมชื่อ skill จะเป็นการเอ่อ summon หรือว่าเรียกเมฆดำและสายฟ้าออกมาโจมตีทั้งหมด สี่ ฮิตนะ สี่ ครั้ง สร้างความเสียหายทางกายภาพ สี่ร้อยสี่สิบห้า หน่วยบวกกับอีก ศูนย์จุดหก ของการโจมเอ่อของค่าโจมตีกายภาพนะต่อต่อฮิตนะผมมันตี สี่ ฮิตก็คูณไปนะ damage รวมๆก็ประมาณพัน พันหกป่ะเอ่อบวกกับอีกเอ่อ ศูนย์จุดหก ของ damage กายภาพเนาะแล้วมันบอกว่าการโจมตีเอ่อการโจมตีแต่ละครั้งก็จะลดลดเกราะกายภาพนะผมลดต้านทานกายภาพนะหรือว่าเกราะกายภาพนั่นเอง ยี่สิบ หน่วยนะต่อหนึ่งครั้ง แล้วมันทั้งหมด สี่ ครั้งก็ stack ไปได้นะครับผม stack ได้ถ้าระยะเวลาในการลดเกราะก็คือ ห้า วินะครับผม ห้า วิ สามารถลดได้สูงสุดคือท็อปซ้อนได้สูงสุดคือ สี่ stack เลยนะผม สี่ ครั้งว่ามันตีทั้งหมดอ่าสี่ฮิตใช่ไหมเออ G ใช่ไหมสี่ฮิตเดี๋ยวโชว์ให้ดู นี่เห็นปะเสก storm แล้วก็ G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  เรื่อยๆลดได้สูงสุดก็รวมๆแล้ว แปดสิบ หน่วยเลยนะผม ลดเกราะกายภาพ แปดสิบ หน่วยนะซึ่งซึ่งถามว่าเยอะไหมก็พอสมควรนะใช้ได้เลยนะ แปดสิบ หน่วย แล้วก็ โดยระยะโดยระยะเวลาในการติดสถานะลดเกราะเนี่ยนะจะถูก reset ทุกครั้งที่ทับซ้อนกันนะเวลาถ้าเกิดว่ามันโดนจีครั้งที่หนึ่งใช่ไหมนับห้าวิแต่มันโดนจีต่อก็เวลาก็จะ reset ใหม่เรื่อยๆนะผมเวลาก็จะ reset ใหม่เรื่อยๆเป็นทีห้าวิห้าวิห้าวินั่นแหละมันก็พูดพูดง่ายๆคือลดเกราะรวมๆมาแหละแปดสิบ แปดสิบเอ่อแปดสิบหน่วยนะครับผมระยะเวลาห้าวิจีสี่ครั้งประมาณนี้ส่วนปลดล็อกขั้นที่หนึ่งก็ไม่มีอะไรเลยนะครับผมคือเพิ่มตัวคูณ damage เนาะจาก ศูนย์จุดหก เป็น ศูนย์จุดหกห้า ของ damage กายภาพปลดล็อกขั้นที่สองก็จะเป็น ศูนย์จุดเจ็ด ของ damage กายภาพแล้วก็ปลดล็อกขั้นที่สามก็จะเป็น ศูนย์จุดแปด ของ damage กายภาพนั่นเอง skill ต่อไป skill ที่สามนะครับผมเป็น skill เกราะฟ้านะครับผม Electro Blade นะ skill นี้ skill นี้ทำอะไรได้ skill นี้จะเป็นการขโมยพลังพลังโจมตีกายภาพนะของศัตรู สี่ร้อยสี่สิบห้า หน่วยนะครับผมเยอะมากนะพูดง่ายๆมันเหมือนแบบถ้าถ้าถ้าเป็นตัวที่มัน buff พลังโจมตีกายภาพอย่างมัน buff ให้ได้เลยไงแต่ว่าศัตรูก็ damage เท่าเดิมแต่ว่าสำหรับตัวเลเซอร์เนี่ยเออหรือว่า Electric Soul เนี่ยมันมันขโมยไงมันทำให้ฝั่งตรงข้ามอะ damage หายไปและเราได้ damage เพิ่มขึ้นถูกไหมมันมันขโมยมาเลยซึ่งมันเหมาะมากๆเวลาเราเอาไปตีพวกบอสอะบอสที่เป็นแบบบอสกายภาพอะบอสบอสสายกายภาพคือมันจะทำให้ตัวบอสอะทำ damage กับเพื่อนเพื่อนเราได้เบาลงเพราะว่าถ้าบอสมันเป็น damage กายภาพนะแต่ถ้าเกิดว่าบอสมันเป็นพวกตัว damage แบบเอ่อเวทมนต์อันนี้ไม่ช่วยอะไรเท่าไหร่นะครับผมแทบไม่ค่อยช่วยแต่ว่าก็จะช่วยช่วยในจังหวะบางจังหวะก็คือไอ้พวกพวกบอสที่มันตีธรรมดามันก็คือ damage กายภาพถูกไหมถ้าเกิดว่ามันโดนลด damage กายภาพลงมันก็ตีเพื่อนเราเบาอ่ะมันก็ช่วยได้ในระดับหนึ่งเนาะแล้วก็อีกอย่างก็คือมันเอามา combo กับทุก skill เลยเพราะทุก skill มันใช้ damage กายภาพใช่ไหมเวลามันดูด damage กายภาพมาแบบอย่างเงี้ยสี่ร้อยหน่วยอย่างเงี้ยก็ทำให้ skill skill กับ skill อื่นๆแรงขึ้นไปอีกนะครับผมแรงขึ้นไปอีกเนี่ยทุก skill เลยทั้ง ultimate ทั้ง skill สองต่างๆนานาก็จะแรงขึ้นไปด้วยเนาะแล้วก็ระยะเวลาอยู่ค่อนข้างนานนะผมสามสิบวิมันก็เลยทำให้มันเวลาตีธรรมดาก็ตีตีแรงเหมือนกันนะตัวเลเซอร์เนี่ยอันนี้ skill สองนะเดี๋ยวขอดูแอนิเมชัน skill สามหน่อยสินี่ตีธรรมดาป่ะเนี่ย G G G มันไม่โชว์แอนิเมชันของ skill สามหรอ <laughs> อ่ะไม่เป็นไรนะแล้วมันบอกว่าเอ่อไอ้ skill ขโมยเนี่ยเวลามัน skill อ่ะไม่สามารถยกเลิกได้นะก็คือไม่สามารถ dispel ออกไปได้นะครับผมแล้วก็จะสร้างความเสียหายกายภาพ จากการโจมตีพื้นฐานแก่ศัตรูหนึ่งครั้งด้วยนะก็เวลาที่มันดูดคือพูดง่ายๆตอนที่มันดูดดูดดูดใจใช้ skill นี้ดูดมามันก็จะตีเหมือนได้ได้จังหวะการตีไปหนึ่งครั้งเหมือนกันฟรีๆเออแอนิเมชันมันก็เลยน่าจะเป็นเหมือนการตีธรรมดานี่แหละนะครับผมประมาณนั้นเนี่ยคือตัวนี้มันตอบโจทย์เวลาไปตีบอสกายภาพหรือว่าตีบอสทั่วไปก็ได้นะผมซึ่งซึ่งดีอ่ะและอย่างถ้าเกิดว่าเราเล่น comp หรือว่าเล่นเล่นทีมที่มันเป็นสายสายกายภาพอ่ะก็ดีนะเพราะว่า ไอ้ skill เนี่ยมันก็ลดเกราะกายภาพฝั่งตรงข้ามใช่ไหมแปดสิบ หน่วยเนี่ยถ้าเกิดว่าเต็มขั้นนะนะเออมันก็ทำให้ combo กับพวกตัวกายภาพได้แรงขึ้นไอ้พวกตัว damage กายภาพก็จะตีตีบอสตีศัตรูได้แรงขึ้นนั่นแหละซึ่งดีมากๆปลดล็อกขั้นที่หนึ่งมันบอกว่าจะขโมยขโมยเอ่อขโมยค่า haste นะครับผมก็คือ attack speed ของศัตรูด้วยเอ่อในขณะที่กำลังขโมย เอ ดี เอ่อค่าโจมตีกายภาพของมันก็จะขโมยค่า haste ไปด้วย ส่วนปลดล็อกขั้นที่สองก็จะเป็นการเพิ่มเพิ่มการขโมยไปอีกห้าสิบ ห้าสิบหน่วยโอ้ก็เกือบห้าร้อยเลยนะเนี่ยส่วนปลดล็อกขั้นที่สามก็จะขโมยไปทั้งหมดหนึ่งร้อยห้าสิบหน่วยรวมๆแล้วขโมยไปประมาณหกร้อยอ่ะนะผมหกร้อยกว่าๆเลยนะเอาจริงเยอะมากๆเลยนะครับผมส่วน skill ต่อไป skill ที่สี่นะผม skill กรอบม่วงเนาะเป็น skill passive ติดตัวนะฮะมันบอกว่าไงควบคุมกระแสไฟฟ้ารอบๆแล้วก็เพิ่มค่าต้านทานเวทมนต์ให้กับตัวมันเองนะให้กับตัวเอ่อ Electric Soul หนึ่งร้อยหกสิบหน่วยนะครับผมซึ่งโอเคเยอะเนี่ยที่มันเยอะๆๆก็คือมันเยอะจากสิ่งนี้นะ skill จากเอ่อ skill ม่วงเนาะแล้วมันบอกว่าปลดล็อกขั้นที่หนึ่งก็จะเป็นการลดอ่าลดลดการเติมพลังงานของตัวที่มันมาตีใส่เราอะตัวที่มันตีใส่เราหนึ่งครั้งต่อหนึ่งครั้งต่อเอ่อต่อการโจมตีนะครับผมลดห้าสิบหน่วยลดห้าสิบหน่วยแต่ว่าเงื่อนไขก็คือจะโดนแค่เฉพาะถ้าเป็นการโจมตีกายภาพธรรมดาจะไม่ไม่ไม่โดนไม่โดนตัดเกจนะแต่ว่าถ้าเกิดว่า damage ที่เข้ามาโดนตัวเราอะถ้าเป็น damage เวทอะถึงจะโดนตัด energy ออกอีกเฉพาะตัวที่มันมาตีเรานะพวกที่มันมาจ่าย damage กายภาพและโดนตัวเราอะไม่ใช่ผู้ผิดพวกที่มันจ่าย damage เวทมนต์แล้วมาโดนตัวเราอะมันจะโดนลด energy ลงห้าสิบหน่วยนะครับผมต่อหนึ่งต่อหนึ่งต่อหนึ่งฮิตนะถ้าเกิดว่าฮิตแบบเมจเวทมันมารัวๆเยอะๆ สองสาม ครั้งอะไรเงี้ยก็โดนตัดไปเรื่อยๆประมาณนั้นส่วนปลดล็อกขั้นที่สองก็จะเป็นการเพิ่มต้านทานเวทมนต์นะยี่สิบหน่วยแล้วก็ขั้นที่สามก็จะต้านทานเพิ่มอีกยี่สิบห้าหน่วยนะรวมๆแล้วก็คือสองร้อยแปดสิบแล้วก็สามร้อยไม่ใช่ดิสองร้อย ร้อยแปดสิบ บวกกับอีกสองร้อยเอ้ยบวกกับอีกยี่สิบห้านะก็จะเป็นหนึ่งร้อยห้า สองร้อยห้านะสองร้อยห้าหน่วยซึ่งเยอะมากๆเลยนะครับผมมาวิเคราะห์อีกทีนึงก็คือสรุปแล้วตัวนี้น่าสนใจไหมผมผมเชียร์นะผมเชียร์ให้ปั้นเพราะว่าเป็นตัวที่ที่ดีอยู่ damage ก็ไม่ได้คีริ้วขี้เหร่แล้วก็อีกอย่างก็คือเอาไปเล่นตีบอสอย่างที่บอกพวกบอสกายภาพต่างๆก็จะช่วยได้เยอะเพราะว่ามันลดทอน damage แบบลดลดพลังโจมตีของของบอสลงอ่ะแล้วก็ มีเจาะเกราะเวทด้วยเอ้ไม่ใช่เจาะเกราะกายภาพด้วยใช่ไหมลดลดป้องกันกายภาพทำให้เราสามารถเล่นทีม combo กับพวกสายกายภาพทำ damage ได้เยอะขึ้นนะครับผมประมาณนั้นตัวดีมากๆเลยนะเชียร์เชียร์เชียร์ตัวนี้แล้วก็ค่อนข้างจะถึกถึกทั้ง damage กายภาพอะไรอย่างเงี้ยก็เพราะว่าเกราะมันก็พอใช้ได้แล้วเลือดก็พอสมควรใช่ไหมสามหมื่นกว่าและอย่างก็คือถึกเวทมากๆด้วยนะครับผมเวลาโดน damage เวทก็ลดทอนไปได้เยอะมาดูที่ skin นะผมยังไม่มานะผม skin ยังไม่มาแล้วก็แอนิเมชันแล้วก็เราก็เปิดให้ดูแล้วนะว่าเป็นยังไงบ้างอะไรบ้างประมาณนี้แล้วกันนะสำหรับตัว Electric Soul หรือว่าตัว เลเซอร์ นั่นเองนะครับผมโอเคถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กด Subscribe นะผมเป็นกำลังใจช่อง THE KRIT STORY ด้วยสำหรับวันนี้ช่อง THE KRIT STORY แล้วก็ตัวลาซอนะขอเรียกว่าลาซอแล้วกันนะต้องขอตัวลาไปเพียงเท่านี้นะไว้เจอกันใหม่บ๊ายบาย